เอาขากล้อง เอากล้อง เอาเครื่องนี้ ไม่มันไล่ลงเพจด้วย เอากล้องนั้นมาตั้งตรงนี้ เอามา เอามา <coughs> ไล่ทีเดียว4เครื่องลง TikTok แล้วก็ เพจด้วย ใช่ นี่เคอีออกเลย เดี๋ยวดูนี่เคอีก่อน02308นี่เค อะไรวะ นาง นิเคอิได้รูดไหม มาตัวเด่น ได้รูด โอเค ถ้า2ตัวเข้าคงช่วงบ่าย ได้รูดได้รูด โอเค เดี๋ยวนะ เอาลง2 7เดี๋ยว ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่อง ป้าวันพารวย3ป้าวันพารวย4นะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางรัฐบาลให้เนาะ ก็ อย่างนี้เนาะน้องๆดูนะว่า สูตรไหนมันมาเนาะเดี๋ยวป้าวันจะเขียนเป็นสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ให้เนาะน้องๆค่อยตามสูตรนั้นเนาะ เดี๋ยวป้าวันขอทำหน่อย นางเอาสมุดมาจดอันนี้ที เดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะน้องๆค่ะน้องๆเป็นยังไงกันมั่งคะฮานอยเมื่อวาน แตกกระจัดกระจายเลยนะ ป้าวันก็ต้องขอแจ้งสักนิดเนาะน้องๆเนาะ ฮานอยไม่ว่าจะเป็น ถ้าน้องช่องเก่าป้าวันติดตามอยู่ก็ป้าวันขอแจ้งให้ทราบหน่อยเนาะว่า ฮานอยเนี่ยป้าวันอาจจะมาวางให้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะว่าป้าวันวางทุกวันไม่ได้ค่ะมันกระทบกลุ่มป้าวันนะ เพราะว่ากลุ่มป้าวันเนี่ยเขา แอนตี้กันมาแล้วเนาะ ว่าไปให้หน้าช่องนะหน้าช่องเข้าแตกกระจายแต่ในกลุ่มเนี่ยป้าวันมาปล่อยหน้าช่อง2วันนะในกลุ่มป้าวันนอยหลุด2วันค่ะ คือมันกระทบกลุ่มป้าวันเนาะ อาจจะเป็น อาทิตย์หรือ2อาทิตย์สักครั้งป้าวันมาลงให้นะคะฮานอยเพราะว่าลงทุกวันไม่ได้ค่ะ แต่รัฐบาลเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ซึ่งป้าวันลงในกลุ่มของป้าวันจะเป็นเลขนั่งเอาเนาะไม่ใช่เลขทำมือนะคะ รัฐบาลไม่เป็นไรค่ะ แต่จริงๆแล้วน้องๆอ่ะเล่นไอ้นั้นเยอะนะ รัฐบาลเนาะ คนให้เยอะน้อยไม่เป็นไรหรอก ป้าวันวางหน้าช่อง2 วันนะคนออกจากกลุ่มป้าวัน เพราะว่ามันถึงกำหนดครบกำหนด10 วันวันที่10พรุ่งนี้ใช่ไหมคนออกไปประมาณ10 11 คนน่ะ ก็มีน้องๆที่ออกไปเขาทักมานะเขาบอกป้าไปวางหน้าช่องหน้าช่องแตกกระจายหมดเลยงั้นหนูไปเอาหน้าช่องดีกว่าก็ค่ะก็ไม่มีปัญหาเอาที่น้องสะดวกเนาะ เอาที่น้องสะดวกค่ะแต่ป้าวันก็ไม่ได้รับปากนะคะซึ่งป้าวันเองก็บอกแล้วว่า <coughs> หน้าช่องเนี่ย <coughs> ป้าวันว่างป้าวันมาแบ่งปันให้ค่ะแต่ถ้าป้าวันไม่ว่างก็ไม่ได้ลงให้เพราะป้าวันจะไม่ลงทุกวันอยู่แล้วมันกระทบกลุ่มเนาะ มันกระทบกลุ่มป้าวัน นะ เดี๋ยวน้องๆจำเอานะว่า เดี๋ยวป้าวันค่อยคัดให้เนาะเดี๋ยวป้าวันไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยคัดเลขให้ ว่าเลขอันไหนที่ไม่น่ามาหรือว่าน่ามาเนาะ24 28 29 25อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะน้องๆค่ะค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวเลขกันมาฟังคำเตือนก่อน คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด และเด็กต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปตัวเลขทุกตัวป้าวันเอามาวางให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะน้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะเพราะตัวเลขเนี่ยป้าก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะมาตัวไหนนะคะ อันนี้ป้าวันก็แค่ สูตรทำสูตรค่ะสูตรได้มายังไงป้าวันก็เอามาลงให้แบบนั้นตัวเลขตัวไหนที่ไม่น่ามาป้าวันก็จะตัดให้แต่ป้าวันจะลงสูตรเต็มให้ถ้าน้องๆชอบ ตัวไหนน้องๆก็เลือกเอานะคะ แต่จะลงสูตรเต็มให้ค่ะ เดี๋ยวป้าวันคัดออกให้ ตัวที่ป้าวันตัดออกถ้าน้องๆชอบก็เอาได้นะคะ นางเอาสมุดเล่มนู้นมาที ไม่แต่ละสูตรไม่เหมือนกันไงแต่ละสูตรก็ต้องทำเลขดับออกมาแต่ละสูตร แล้วก็ตัวเลข ที่มันไม่น่ามาด้วยกันได้ ประมาณนี้ นะ เอามาที่สมุดเล่มนั้นนะ โอเค โอเคน้องๆใจเย็นๆนะคะเวลาป้าวันทำสูตรเนี่ยคือไม่ต้องรีบร้อนค่ะ นะคะเพราะว่าเลขยังไม่ออกเนาะ เดี๋ยวป้าวันจะตัดให้ก่อน เดี๋ยวต่อไปป้าวันก็จะพยายามมาลงให้ทุกงวดทุกงวดนะคะ ก็มีน้องๆทักเข้ามาเนาะขอเลขเด่นเลขเด่นป้าวันลงให้แล้วนะคะลงชุดพิเศษให้แล้วเนาะ ชุดแรกอะค่ะชุดแรกนะคะเลขเด่น3ตัวนะคะคือมาบนตัวล่างตัวหนึ่งค่ะนะคะป้าวันลงให้แล้วนะคะเลขเด่น น้องๆก็ไปดูเอาเองเนาะ <coughs> ลองเข้าไปดู หน้าช่องป้าวันน่ะป้าวันลงให้แล้วค่ะเพราะว่าป้าวันจะไม่ลงให้เยอะค่ะเลขเด่นนะคะ <coughs> ลงแค่3ตัวเนี่ยก็โอเคแล้วถ้าลงให้เยอะเนี่ยมันมั่วนะแทนที่น้องๆจะถูกแต่กลับไม่ถูก เนาะ โอเค สมุดนั่นเอามาเดี๋ยว ตัดเลขอันนี้ก่อน ดูเลขที่ว่าเป็นไปได้ไหมมาด้วยกันได้ไหม ก็อันนี้ก็จะเป็น ชุดเต็มนะคะชุดเต็มของป้าวันเนาะก็จะได้อยู่ที่2 1 2 1 4 1 5 1 8 1 9 2 4 2 8 2 9 2 5 4 5 4 8 4 9 5 8 5 9 8 9นะคะซึ่งเดี๋ยวป้าวันจะเอา เลขที่ไม่น่ามา ตัดให้แล้วก็ เลขดับค่ะก็แล้วมันก็จะเหลือไม่กี่ชุดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ชุด อันนี้เดี๋ยวป้าวันจะเขียนติดตรงนี้เนาะ อันนี้ สูตรที่1นะ ชุด ที่1แล้วเนาะ ชุด1อย่างนี้ก็ได้แล้วเนาะ นี่นะ เดี๋ยวป้าวันจะตัดให้ค่ะ นางเอามาทีเอามา น้องๆก็จำเอาเนาะจำเอานะคะ ว่าสูตร1สูตร2สูตร3ชุด1ชุด2ชุด3เนี่ยคือมันจะมี2สูตรค่ะ2สูตรก็จะมาจับประกบกันคือ10บน คือทั้ง10บนและ10ล่างมันจะเป็นชุดผสมเนาะ ชุดนี้จะเป็นชุดผสมบนล่างค่ะนะคะ น้องๆชอบบนก็ไปบนชอบล่างก็ไปล่างค่ะ เดี๋ยวถ้าสูตรไหนที่ว่า ป้าวันเน้นบนให้กันล่างเดี๋ยวป้าวันก็จะเขียนบอกนะคะ ถ้าชุดไหนเน้นล่างกันบนก็จะเขียนบอกให้ค่ะ น้องๆชอบชุดไหนก็จัดไปค่ะ อยากจะไลฟ์สดจังเลยป้าวัน ถ้ามันครบพันกว่าเงี้ยผู้ติดตามนะป้าวันจะมานั่งไลฟ์สดให้หุ้นมั่ง ให้ไอ้นู่นไอ้นี่มั่งเนาะ มา เด็กไม่น่ามาด้วยกัน ตัดอันนี้มีอะไรเดี๋ยว เอามานี่ใช่ไหม เลขที่ไม่น่ามาด้วยกัน ไม่น่ามาด้วยกันพัม พัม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 58สูตรป้านะที่เลขไม่น่ามาด้วยกันนะ คือป้าจะตัดออกแต่ถ้าน้องๆชอบก็เอาได้นะคะชอบก็เอาได้ค่ะ เหมือนป้าวันอะถ้าป้าวันชอบป้าวันก็เอาค่ะ พัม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  ก็จะเหลือเลขอยู่1 2 3 4 5 6 7เหลือเลขอยู่7ชุดค่ะ นะคะ เลขอยู่7ชุดก็คือ เอ้า แหม่ อะไรนะ นี่นะเดี๋ยวป้าวันค่อยให้ดูนะ ที่เลขที่เหลือ14 15 24 28 48 49 59ชุดนี้เน้นบนล่างนะคะชุดนี้เน้นบนล่างเพราะว่า มันตัวเลขมันล่างกับบนผสมกันเนาะ เดี๋ยวถ้าชุดไหนเน้นบนกันล่างป้าวันก็จะเขียนบอกเนาะ7ชุดใช่ไหม7ชุด เด่น สุดๆ เอาค่ะน้องๆค่ะรัฐบาล1 6 เดือน8 67รัฐบาล ป้าก็ไม่รู้เนาะน้องๆก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะป้าก็ไม่รู้ค่ะว่าเลขจะมาชุดไหนเอาน้องๆแคปค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มค่ะชุดเต็มจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ชุด15ชุดป้าวันตัดเลขดับแล้วก็เลขที่ว่าไม่น่ามาด้วยกันได้ก็จะเหลืออยู่7ชุดค่ะ7ชุดเด่นนะคะ เดี๋ยว อันนี้บลเนาะ บล บนล่างอันนี้จะเป็นสูตรบนล่างนะคะสูตรบนล่างเพราะว่าอันนี้จะเป็นเลขผสมค่ะซึ่งชุดแรกก็เหมือนกันชุดแรกที่ป้าวันลงให้ก็จะเป็นเลขผสมนะคะนั้นชุดพิเศษค่ะ เป็นเลขผสมบนล่าง แต่เดี๋ยวอีก3ชุดเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นเลข เน้นบนกันล่างแล้วก็เน้นล่างกันบนนะคะชอบชุดไหนก็จัดไปค่ะแล้วน้องๆก็จำไว้เนาะ เพราะว่าสูตรเนี่ยเหมือนสูตรที่1เนี่ย มันจะมี2สูตรนะหน่วย10 10แล้วก็หน่วยนะป้าวันเอามาจับใส่กันแล้วก็คัดตัดกับเลขเด่นให้เนาะ คัดให้เรียบร้อยแล้วน้องๆสามารถเอาที่ป้าวันคัดเนี่ยไปลงทุนได้เนาะยังไงก็ลงทุนแล้วก็ขอก็เหลือเงินไว้กินข้าวด้วยนะเอาไว้ลุ้นเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยๆก็15วันเนาะได้ค่ากับข้าวมั่งนะ ก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้กัน นะ เอาค่ะแคปค่ะ แคปค่ะอ่ะ ป้าวันจะไปนี่ชุดเต็มอันนี้ป้าวันคัดให้แล้วนี่ป้าวันเขียนให้นะคะ อันนี้บลค่ะ ก็เหลือแค่7ชุดก็ไม่เยอะแล้วล่ะนะ เอาค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้เนาะยังไงก็น้องๆเข้ามาแล้วก็เคาะจมเคาะใจให้ป้าด้วยเนาะตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักช่วยกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้ป้าด้วยเนาะ ก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนให้ได้มีเงินไว้ซื้อขนมกินนะคะค่ะสวัสดีค่ะ